สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำให้รู้จักกับโปรแกรมที่ Steve Jobs นะครับ เคยให้สัมภาษณ์ว่านี่คือโปรแกรมที่ส่งให้ Apple ทู นะครับ ประสบความสำเร็จ นั่นก็คือโปรแกรมที่ชื่อว่า VisiCalc นะครับเนี่ย นะอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ที่ Steve Jobs เคยกล่าวเอาไว้นะครับ แล้ว VisiCalc นะครับคือพูดง่ายๆ VisiCalc ก็คือตัว Spreadsheet ตัวแรกของโลกนะครับ อันนี้ผมมีหน้าจอให้ดูนะครับว่า VisiCalc เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่คือหน้าตาของโปรแกรม VisiCalc นะครับ ซึ่งผมไป ดาวน์โหลดมาจากเว็บไซต์ของ คนนี้นะครับแดนบริกลินเนี่ยแดนบริกลินก็คือหนึ่งในสองผู้พัฒนาหลักของตัวโปรแกรม VisiCalc นะครับ และอันนี้ก็ได้ license นะครับให้ดาวน์โหลดมาใช้ โดยที่ท่านอาจจะตกใจนะครับว่าโปรแกรม VisiCalc นะครับซึ่งเป็นตัว Spreadsheet ตัวแรกนะครับ มีขนาดแค่ ยี่สิบเจ็ด เค เท่านั้นนะครับ ในแง่ขนาดเนี่ยเล็กมากนะครับ อันนี้เน้นนะครับ K เนี่ยงั้นการใช้งานนะครับ ถ้าเราดูเนี่ยหน้าตาของตัว VisiCalc นะครับ ก็เหมือนกับตัว Excel เลยคืออย่างน้อยในแง่ของโครงสร้างข้อมูลเนี่ยก็จะมีเป็นแถว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็เป็น A B C นะครับเนี่ยลองมาเทียบกับหน้าตาของ Excel นะครับ Excel หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็ใส่ข้อมูลเข้าไปได้อย่างเช่น ผมบอกว่าเนี่ยผมขายกาแฟเนี่ยก็พิมพ์เมนูเข้าไปเห็นไหมครับที่ เอ หนึ่ง เนี่ย แล้วก็พิมพ์ price พิมพ์ quantity แล้วก็พิมพ์แบบ total เห็นไหมครับแล้วก็ใส่ข้อมูลเนี่ยเข้าไปได้ตัวหนังสือตัวใหญ่เห็นชัดเจน แล้วก็อันนี้มี มอคค่า ลาเต้แล้วกันนะครับ เอสเปรสโซ่สมมติอันนี้ หกสิบ อันนี้ หกสิบห้าเห็นไหมครับเราก็คีย์ข้อมูลเข้าไปปกติอันนี้ สี่สิบ แบบนี้ แล้ว อันนี้เราก็ใช้ลูกศรเลื่อนอย่างเดียวนะครับ คือเราไม่ต้องใช้เมาส์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ขายได้ สิบ แก้ว ยี่สิบ แก้ว ห้าสิบ แก้วนะครับ เราก็สามารถใส่สูตรได้นะครับ พวกนี้เนี่ยเราก็ใส่เป็นเครื่องหมายบวกเข้าไป เอา บี สอง อันนี้เราก็ใช้ตัวลูกศรนะครับ เลื่อนไปทางซ้ายเนี่ยแล้วตัวคูณแล้วก็กดลูกศรไปทางซ้ายนะครับ ก็เป็น บี สอง คูณ ซี สอง นะหกสิบคูณหนึ่งร้อยได้หกร้อยแล้วถ้าตรงนี้มีการเปลี่ยนค่าจาก สิบ เป็น สิบห้านะครับ ก็กลายเป็น เก้าร้อย แล้วถ้าเราจะ copy นะครับ อันนี้ VisiCalc เนี่ยเมื่อก่อนเขาจะเรียกเป็นการใช้ slash command ก็คือกดตัว slash หรือเครื่องหมายหารเนี่ย อย่างเช่นผมต้องการ copy จาก ดี สอง นะครับ มาที่ ดี สาม ดี สี่ เนี่ย ผมก็ slash แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นระบบเมนูเราจะเห็นเป็นตัวอักษรเนี่ย B C D E F อะไรตรงนี้นะครับ อันนี้เราต้องจำนะครับ จริงแล้วเขาก็จะมี reference card มาให้นะครับ ต้องเปิดคู่มือ แต่ถ้าใช้บ่อยๆ ก็จะจำได้นะครับ อย่างเช่น slash r r ย่อมาจาก replicate ก็คือการ copy เนี่ยที่เรารู้จักกันนะครับ ผมก็พิมพ์ตัว r เห็นไหมครับ แล้วมันก็จะมีเนี่ย replicate จาก source นะครับ source ก็คือตัว ดี สอง เรากด enter ได้เลยนะครับ มันโชว์ตรงเนี้ย ดี สอง อันนี้เราจะได้เห็นวิวัฒนาการของ user interface ของ spreadsheet นะครับอ่าผมกด enter ไป แล้วบอกว่า target range นะครับ ผมบอกต้องการมาที่ ดี สาม ถึง ดี สี่ ผมก็พิมพ์ ดี สาม แล้วเราจะใช้จุดนะครับ พิมพ์จุดหนึ่งตัวเนี่ย มันจะเติมจุดอีก สอง ตัวกลายเป็นจุด สาม ตัว งั้นผมก็ ดี สาม ถึง ดี สี่ เห็นไหมครับ ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวมันก็จะเอาสูตรเนี่ย เก้าร้อย ตรงเนี้ย copy ลงมานะครับ อ่า enter ไป อ่า แล้วคราวนี้พอได้แบบนี้ปุ๊บ มันก็บอกว่าในสูตรของเรานะครับ มี บี สอง คูณ ซี สอง จะให้ no change หรือว่า relative คือในนี้เราบอก relative คือพูดง่าย บี สอง ถ้า relative copy มาข้างล่างก็จะกลายเป็น บี สาม แบบนี้นะครับ แล้วกดตัว R แล้วมันก็จะถามคราวนี้ตัวเซลล์ถัดไป ซี สอง ก็ relative เหมือนกัน ก็คือ ซี สอง ก๊อปลงมาข้างล่างก็เป็น ซี สาม เนี่ยนะครับอ่าเห็นไหมครับ เราก็จะได้เนี่ยอย่างเช่น สี่สิบคูณห้าสิบ ได้ สองพัน นะ เปลี่ยนเป็นเลข สิบ นี่ก็คือเนี่ยกลายเป็น สี่สิบคูณสิบ นี่คือ spreadsheet ตัวแรกของโลกนะครับ VisiCalc นะครับ ออกมาปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า นะฮะ แล้วหลังจากนั้น สี่ ปีนะครับ เราก็จะเห็น spreadsheet ที่ดังๆนะครับ ตัวที่ สอง เรียกว่า Lotus หนึ่งสองสาม นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมออกไปให้ก่อนดีกว่านะอย่างเช่นอันนี้เครื่องผมมีใช้ตัว DOSBox นะครับ แล้วก็มี Lotus หนึ่งสองสาม แล้วก็ start ว่าเนี่ยหนึ่งสองสาม พิมพ์เข้าไป อันนี้ผมใช้เวอร์ชัน สองจุดสอง นะครับ เนี่ย อันนี้ก็ออกมาก็หน้าตาก็ยังเหมือน VisiCalc นะครับ เพียงแค่ระบบเมนูเนี่ยจะมีความชัดเจนมากขึ้น อย่างเช่นพิมพ์ slash เข้าไปเนี่ยนะครับ ก็จะมีตัวคำสั่งแบบชัดเจนเป็นคำๆออกมานะครับ แล้วเราก็ถ้าจะออกจากระบบเมนูก็กด escape เนี่ย แล้วเราก็กรอกข้อมูลได้ อย่างเช่นผมกรอกเมื่อกี้เมนูนะครับ มอคค่าใส่เข้าไป ลาเต้ เอสเปรสโซ่นะฮะ เนี่ย คีย์เหมือนกัน price quantity total นะครับ เนี่ย แล้วก็อันนี้สมมติว่า สี่สิบ ขายได้ สิบ อันนี้เราก็พิมพ์บวกตัวนี้ คูณตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็ได้แบบนี้ แล้วก็ลาเต้สมมติว่า หกสิบ ขายได้ ยี่สิบ แก้ว เดี๋ยวผมค่อยมา copy สูตรให้ดูนะครับว่าใน Lotus หนึ่งสองสาม ทำไง เอสเปรสโซ่ขายได้สัก สามสิบ แก้ว สมมุติว่า เอสเปรสโซ่แก้วละ สามสิบ ขายได้ ห้าสิบ แก้วไปเลยนะอันนี้เราก็มาตรงนี้แล้วก็เป็น slash นะครับ แล้วเราก็เห็น copy ตรงนี้เนี่ย เราจะพิมพ์ตัวอักษรตัวแรกก็ได้นะครับ อย่างเช่นพิมพ์ตัว C มันก็จะกระโดดมาที่ copy แบบนี้เนี่ยพวกนี้คือ slash command นะครับ ที่เขาเรียกกัน แล้วก็ enter slash copy จาก ดี สอง ตรงนี้นะครับ ไปที่ตรงนี้ผมก็ สามารถมาเลือกตรงนี้ปลายทาง ดี สาม แล้วก็พิมพ์จุดเข้าไป แล้วตรงนี้ก็เลือกนะอันนี้ interface ก็จะง่ายขึ้น ก็ครอบคลุม ดี สาม ดี สี่ กด Enter ใช่ไหมครับ แล้วเราถ้าจะใส่สูตรเราจะใช้ add ขึ้นต้นนะครับ add sum เนี่ยนะแล้วเราก็เลือกลูกศรขึ้นไปที่ ดี สอง กดจุดทีหนึ่งแล้วก็เลือกลูกศรลงมา สอง ครั้ง เราก็จะได้สูตรเป็น sum ของ ดี สอง ถึง ดี สี่ อันนี้สมัย Lotus หนึ่ง สอง สาม จะใช้ตัวจุดๆนะเดี๋ยว สอง จุดถ้าเป็นตัว VisiCalc เป็น สาม จุด แต่ตัว Excel จะเปลี่ยนพวกนี้เป็น colon แทนนะครับ แล้วจริงๆเราใช้จุดๆก็ได้ Excel รับหมดนะครับ Enter นะครับอ่าแล้วเราลองมาดูว่าถ้าเราจะ format ตัวเลขให้มีคอมมานะครับ แล้วก็บอก slash command เหมือนกัน แล้วในนี้มันอยู่ภายใต้ range เราเลื่อนลูกศรมาที่ range หรือว่าจะกดตัว R ก็ได้นะครับงั้นตัว R เสร็จแล้วก็ enter ไปแล้วในนี้ก็มาเลือกตัว format เนี่ยนะครับ format เสร็จเราบอก comma แบบนี้นะครับ แล้วเราบอกศูนย์ตำแหน่งนะพิมพ์เข้าไป แล้วเราก็เอา ดี สอง จนถึง ดี ห้า ใช่ไหมครับงั้นตรงนี้เราอยู่ที่ ดี สอง แล้วเราก็กดจุด แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมาให้คลุมถึง ดี ห้า กด enter นะครับ แค่นี้เราก็จะได้นะครับ spreadsheet แล้วถ้าจะเซฟก็ slash file นะครับก็เนี่ยใช้ลูกศรหรือว่ากดตัว F ก็ได้นะครับ อย่างที่บอกนะครับเนี่ย F แล้วก็ save อย่างเงี้ย ถ้าอยู่ตรงนี้ผมกด S ได้เลยนะครับ save แล้วในนี้จะเซฟไปที่ไหน สมมติว่าผมมีโฟลเดอร์ data อยู่ผมก็บอกเนี่ย data แล้วในนี้ผมมีไฟล์อยู่ใช่ไหมครับ ผมก็สามารถพิมพ์ชื่อใหม่เข้าไปได้นะครับ sales แบบนี้กด enter นะครับ หรือว่าผมทำกราฟให้ดูแล้วกันว่ากราฟเมื่อก่อนเขาทำกันยังไงบ้างนะครับ แล้วก็บอก slash graph เนี่ยจะกดตัว G ก็ได้เนาะ กราฟพอได้กราฟเสร็จปุ๊บ ผมก็บอกว่าแกน x ก็เลือก x ตรงนี้แล้วเราก็บอกว่าเนี่ยแกน x ก็คือ เอ สอง จนถึง เอ สี่ นะครับ แล้วก็ซีรีส์ A นะครับ เรามาเลือก A ตรงนี้ A ตรงนี้ก็คือเนี่ย บี สอง จนถึง บี สี่ แล้วมาเลือก type เป็น bar แบบนี้ แล้วก็มา view นะครับ เนี่ยอันนี้คือหน้าตาของกราฟของโปรแกรมเมื่อก่อนนะครับนะครับเนี่ย Mocha Latte Espresso นะครับ กด Enter ก็กลับมาที่ตัวเมนูแบบนี้นะครับ แล้วก็ quit ออกไป อันนี้ก็คือตัวหน้าตา Spreadsheet ของเมื่อก่อนนะครับ อันนี้ Lotus ออกมา หนึ่งเก้าแปดสาม แล้วถัดมาอีกแค่ สอง ปีเองนะครับ Microsoft Excel นะครับก็ออกมานะครับ ออกมาเนี่ยเวอร์ชั่นแรกออกมาบนเครื่อง Mac ในปี หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับ แล้วก็ สอง ปีถัดมาก็ออกเวอร์ชั่นแรกบน Windows ในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด งั้นเราก็จะได้เห็นนะครับวิวัฒนาการนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ใช้ตัว Lotus มานานนะครับ มาใช้ใหม่ก็เหมือนกับว่าโอ้อันนี้ระลึกอดีตเลย ซึ่งเมื่อก่อนเป็นโปรแกรมที่ใช้เยอะที่สุดเลยนะครับ ตอนที่ทำงานเนี่ยนะฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ